นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อย ฝึกทหารในเรือนจำ เมืองเฟงตูและฉางอาน เมื่อได้ยินชื่อของสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ สีหน้าของฮวางซางก็แสดงออกถึงความหวาดกลัวในทันที เมืองเฟงตูไม่จำเป็นต้องพูดถึง ตามที่ซาดาโกะได้บอกเอาไว้ และคำอธิบายของระบบหลังจากนั้น เมืองเฟงตูในเวลานี้ต้องกลายเป็นรังของภูตผีปีศาจมากมาย และเป็นสถานที่ต้องห้ามของคนเป็นอย่างแน่นอน แต่ฉางอาน เมื่อนึกถึงข้อมูลบางส่วนที่เคยอ่านมาในหนังสือประวัติศาสตร์ ในใจของควางซางก็เคร่งเครียดไปในทันที ที่นั่นคือสถานที่ที่ฝังศพทหารไว้กว่าสี่แสนคนเลยนะ พลทหารเหล่านี้ถูกฝังทั้งเป็น และไม่ต้องคิดก็พอจะมองออกว่าน่ากลัวมากขนาดไหน ถ้าช่วงเวลาก่อนวันสิ้นโลกมาเยือนยังไม่เป็นไร เพราะภูตผีปีศาจเหล่านี้ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะปรากฏตัวออกมา แต่ตอนนี้วันสิ้นโลกได้มาเยือนแล้ว กระแสพลังเหนือธรรมชาติ ภูตผีได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าที่นั่นได้เปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบ้าง ทั้งสองแห่งนี้ไม่สมควรไปอย่างยิ่ง ไปแล้วก็เท่ากับรนหาที่ตายอย่างแน่นอน แล้วเมืองปักกิ่งรู้ได้ยังไงว่าทั้งสองแห่งนี้ไม่สามารถไปได้ ทันใดนั้น ฮวางซางก็นึกเรื่องหนึ่งออก จึงขมวดคิ้วแล้วถามขึ้นว่า ผมจำได้ว่าสถานที่ทั้งสองแห่งนั้นอยู่ห่างไกลจากเมืองปักกิ่งมากเลยทีเดียวนี่ <sighs> รู้ได้ยังไง เมืองปักกิ่งไม่ได้บอก เพียงแต่เตือนพวกเราก็เท่านั้น หลิวชิงส่ายหน้าแล้วพูดว่า นอกเหนือจากนี้ ทางด้านเมืองปักกิ่งก็ยังกระจายข่าวออกไปว่า ให้พวกเรารั้งทัพไว้ชั่วคราว อยู่ในสถานการณ์มั่นคง รวบรวมผู้รอดชีวิตเอาไว้ พวกเราต้องทำให้เมืองอยู่ในสภาวะสงบมั่นคง เพื่อให้ศูนย์กลางได้สร้างเส้นทางคมนาคมขึ้นมาใหม่ อย่างน้อยก็รับประกันได้ว่า เส้นทางนั้นผ่านทะลุไปอย่างราบรื่น หลังจากนั้น ก็เริ่มแผ่กระจายขยายพื้นที่อีกครั้ง ฟื้นฟู กู้คืนพื้นที่เสียหาย เพียงแต่ต้องใช้เวลาเท่านั้น <laughs> พวกเขาไม่มีเวลามากมายขนาดนั้นหรอก เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง ฮวางซางก็ส่ายหน้า ก่อนสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า รบกวนช่วยบอกพวกเขาให้ผมอีกครั้งหน่อยนะครับ เพศภัยในคืนฝนตกนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเป็นต้นไป ทุกๆหนึ่งเดือนจะเกิดเพศภัยใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง คาดว่าน่าจะมีทั้งหมด สิบสอง เพศภัย ตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ฮวางซางก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า ดังนั้นผมจึงอยากจะแนะนำให้พวกเขาไม่ต้องคิดจะฟื้นฟูพื้นที่เสียหายและสร้างแนวทางรถไฟโดยเร็วก่อนเลยครับ พยายามนำเซรุ่มออกไปให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นก็เร่งเวลาเตรียมการป้องกันตัวเองให้มั่นคง ถ้าเอาชีวิตรอดเพศภัยครั้งที่หนึ่งไม่ได้ พูดเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เฮ้อ พวกเขาไม่เชื่อ หลิวชิงส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นว่า ก่อนหน้านั้นเราเตือนพวกเขาไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่เป็นผล ทางด้านเมืองปักกิ่งไม่สามารถหยุดการช่วยเหลือและสร้างเส้นทางคมนาคม เพราะข่าวที่ไม่มูลความจริงนี้ได้ ดูเหมือนตอนนี้พวกเขากำลังแข่งกับเวลา เพื่อฟื้นฟูดินแดนที่เสียหายอยู่ การเข้าช่วยเหลือประชากร เรื่องใดๆก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องนี้ ไอ้ยา เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง ฮวางซางก็อดที่จะถอนหายใจอย่างอับจนปัญญาออกมาไม่ได้ เขาไม่สามารถพูดออกไปได้ว่าเมืองปักกิ่งนั้นผิด ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเขาเป็นผู้นำสูงสุดของเมืองปักกิ่งเหล่านั้น เขาก็ไม่มีทางหยุดแผนการสำคัญ ที่จะเข้าช่วยเหลืออนาคตของทั้งเมืองเทียนชาว เพียงเพราะข่าวลือที่กระจายออกมาจากที่ไกลๆหรอก แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ เขาไม่มีเครื่องพิสูจน์คำพูดของตัวเองได้เลย ดูท่าแล้ว คงทำได้เพียงแค่รอให้เพศภัยครั้งที่สองมาถึงก่อนเท่านั้น เหล่าผู้ใหญ่ของเมืองปักกิ่ง ถึงจะเชื่อคำพูดของเขา เพียงแต่ถึงตอนนั้น จะตั้งรับได้ทันเวลาเหรอ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ในใจของฮวางซางก็ดูเหมือนกับมีภูเขาลูกใหญ่กดทับไว้ จนทำให้เขาหายใจติดขัดขึ้นมา เขาไม่ใช่ซุปเปอร์แมน แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเห็นประเทศที่ตัวเองปกป้องมาทั้งชีวิตต้องมาพังทลายลง เราได้ทำในสิ่งที่เราสมควรทำแล้ว เรื่องอื่นๆ คงทำได้เพียงแค่ความพยายามอยู่ที่คน ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้าแล้วล่ะ เมื่อเห็นฮวางซางทอดถอนใจอยู่เงียบๆ หลิวชิงก็ตบไปบนไหล่ของเขา ก่อนจะลังเลอยู่เล็กน้อย แล้วจึงพูดขึ้นว่า จริงๆแล้ว ยังมีข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่ง พูดมาเถอะครับ ไม่มีข่าวร้ายในช่วงเวลานี้สิถึงจะแปลก ขวางซางสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อปรับอารมณ์ของตัวเองให้คงที่ก่อนถามขึ้น ในน้ำยังมีปัญหา หลิวชิงพูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า จากข่าวที่แพร่ออกมาจากเมืองปักกิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือทะเลใหญ่ ก็ล้วนแล้วแต่ปรากฏสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ขนาดใหญ่บางส่วน อีกทั้งสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเหล่านี้ ก็น่าตกใจมากด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำหวง แม่น้ำหวงทำไมเหรอครับ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง แววตาของควางซางก็เคร่งขรึมไป ตามรายงานข่าวจากทีมผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง พวกเขาพบสิ่งที่อยู่ในแม่น้ำหวง เป็นมังกร หลิวชิงพูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังว่า ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถมั่นใจได้ว่า จะใช่หรือไม่ใช่มังกร แต่รูปแบบอื่นๆกลับน่าตกใจมากยิ่งกว่า เพราะลำตัวของมัน ยาวออกไปเกือบร้อยเมตร มังกร เป็นไปได้ยังไง เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง ควางซางก็ตื่นตกใจในทันที ก่อนหน้านั้นระบบเคยพูดกับเขาว่า สัตว์เทพนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังมาก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ทำไมถึงปรากฏสิ่งมีชีวิตประเภทมังกรด้วยล่ะ โอ้ ไม่มีทางเป็นไปได้ว่าจะเป็นมังกร มังกรเป็นสัตว์เทพรองลงมาจากการดำรงอยู่ของกิเลน ถ้าบอกว่ากิเลนเป็นราชาแห่งสัตว์เทพ งั้นมังกรก็เชกเช่นเดียวกัน เว้นเสียแต่ว่า เหตุภัยครั้งที่สิบได้มาถึงแล้ว ไม่อย่างนั้น พวกเขาไม่มีทางปรากฏตัวออกมาได้ พลังเหนือธรรมชาติฟ้าดินในตอนนี้ ยังไม่มากพอที่จะสนับสนุนพวกเขา เมื่อพูดถึงตรงนี้ ระบบก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า ดังนั้นระบบขอเดาว่าน่าจะเป็น เจียว เจียวโดยทั่วไปแล้วจะหมายถึงมังกรที่มีเกล็ด และสามารถทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมได้ ตามตำนานเชื่อกันว่าเจียวหลง เมื่อได้น้ำก็จะสามารถสร้างเมฆเรียกหมอกเหินทะยานสู่ฟ้าได้ แท้จริงแล้ว เจียวและหลงก็คือคำเรียกขานถึงมังกรในช่วงอายุที่แตกต่างกัน โดยช่วงอย่างเล็กก็คือเจียว พอโตขึ้นก็เรียกหลง เจียว เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ หวางซางก็อึ้งงันไปเล็กน้อย
ไม่ผิด เจียวเป็นตัวอ่อนของมังกร เพียงแต่ต้องรอให้ผ่านเก้าเคราะห์เก้าพิบัติก่อน เจียวถึงจะกลายร่างเป็นมังกร แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเจียว เราก็ไม่สามารถมองข้ามไปได้จริงๆ หลังจากนี้ โฮสควรเข้าใกล้แม่น้ำใหญ่ให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำหวง ไม่ควรข้ามผ่านทางแม่น้ำเลย
มีสถานที่ต้องห้ามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแล้ว เมื่อได้ยินคำบอกของระบบ สีหน้าของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนไปเป็นจนยากที่จะพรรณนาออกมาได้ ก่อนหน้านั้นก็ปลาดราก้อนฟิช หลังจากนั้นก็พบตัวเจียวในแม่น้ำหวงอีก ดูท่าแล้วในแม่น้ำใหญ่ ยังมีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ทั้งน่ากลัวทั้งตัวใหญ่อยู่บางส่วนอย่างแน่นอน ถึงยังไง อาหารการกินในน้ำก็สมบูรณ์พูนพร้อมอยู่แล้ว ในแม่น้ำหวงตอนนี้ ได้มีการปรากฏตัวของเจียวที่มีลำตัวยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตร ในทะเลใหญ่ ก็น่าจะมีการถือกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอะไรบางอย่างแน่ๆ ปลาวาฬที่มีความยาวกว่าสิบเมตรก่อนวันสิ้นโลกเหล่านั้น ตอนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนไปแล้วกันนะ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ควางซางก็เกิดความรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาในใจ อหลิวครับ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ควางซางจึงรีบเอ่ยปากพูดขึ้นอย่างฉับพลันว่า สถานการณ์ของผู้รอดชีวิตภายในเรือนจำเป็นยังไงบ้างครับ ก็ยังดี หลิวชิงครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นว่า ถึงแม้ว่าคนเก่าคนแก่ในเรือนจำจะค่อนข้างดูถูกคนใหม่เหล่านั้นที่เพิ่งเข้ามาในเรือนจำได้ไม่นานก็ตาม แต่คนใหม่เหล่านั้นก็ไม่กล้าพูดอะไร ศักยภาพของทั้งสองฝ่ายต่างกันมากทีเดียว เมื่อดูจากภาพโดยรวมแล้ว สถานการณ์ยังอยู่ในความสงบ คนที่เพิ่มเข้ามาใหม่เหล่านั้น จะต้องค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ เมื่อพูดถึงตรงนี้หลิวชิงก็หยุดไปเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นว่า นอกเหนือจากนี้ หลังจากทำการตรวจสอบเมื่อสองวันก่อน ผู้รอดชีวิตที่ผ่านสงครามนองเลือดครั้งนั้นมา ก็เกิดสภาวะฟื้นตื่นอยู่ราวๆ เจ็ดแปดคน จนกระทั่งมีสองคน ที่เกิดอาการแปลกประหลาด มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังฟื้นตื่นของพลังเหนือมนุษย์ จากที่ระบบได้พูดไว้ หลังจากที่วันสิ้นโลกนั้นยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆการฟื้นตื่นของคนธรรมดาจะอยู่ในสภาวะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพียงแต่ว่าการฟื้นตื่นนั้นจะช้าหรือเร็วก็เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ ภายใต้กฎเกณฑ์ของสวรรค์ สงครามที่รุนแรงและการเข่นฆ่าจะทำให้ศักยภาพของผู้รอดชีวิตเหล่านี้เพิ่มขึ้นไปอีกขั้น ถึงแม้ว่าระดับการดูดซับพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขา จะไม่เท่ากับผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ฟื้นตื่นแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสามารถทำให้การตื่นตัวของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะเหตุนี้ ในเรือนจำช่วงเวลานี้ ผู้รอดชีวิตที่ผ่านสงครามนองเลือดเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสภาวะจิตใจ หรือว่าสมรรถภาพทางร่างกาย ก็ล้วนแล้วแต่ห่างไกลเกินกว่าผู้รอดชีวิตที่เพิ่งเข้ามาทีหลังเหล่านั้น บวกกับประสบการณ์ที่สู้เคียงบาเคียงไหล่กันมาโดยตลอด ทำให้พวกเขาสามารถร่วมมือกันได้เป็นอย่างดี ดังนั้นผู้รอดชีวิตที่เพิ่งเข้ามาทีหลังจะต้องถูกรังแกนั้นย่อมเป็นเรื่องปกติ สำหรับเรื่องนี้ฮวางซางจะต้องทำเป็นหลับตาข้างเดียว ตราบใดที่คนเก่าคนแก่เหล่านี้ไม่ทำอะไรที่เกินเลยมากนักลงไป พวกเขาก็จะไม่เข้าไปแทรกแซง แต่ถ้าทำให้ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ได้รับบาดเจ็บ จนกระทั่งทำเรื่องที่ไม่สามารถยกโทษให้ได้ฮวางซางและพรรคพวกจะสังหารโดยไม่สนใจอะไรทันที แต่ยังดีที่คนเก่าคนแก่เหล่านี้รู้ขอบเขตของเรื่องเหล่านี้ดี ดังนั้นจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่เกินเลยเกิดขึ้นแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เหล่าเด็กสาวในเรือนจำผู้รอดชีวิตที่เข้ามาใหม่ ก็ให้ความสนใจกับคนเก่าๆเหล่านี้ เพื่อมองหาเสาหลักในการพึ่งพิงแนบชิดอยู่ในอ้อมอกก็มีไม่น้อย เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนัก จึงไม่คุ้มค่าที่จะสนใจ เรื่องที่ฮวางซางสนใจในตอนนี้ก็คือ ผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ที่ฟื้นตื่นขึ้นมาสองสามคนนั้น สำหรับคนเหล่านี้ เขาล้วนแล้วแต่มีความประทับใจ เพราะพวกเขาต่างก็เป็นคนกล้าหาญที่สุด ในสงครามนองเลือดก่อนหน้านั้น ซึ่งระบุได้ว่าพวกเขาได้ดูดซับพลังมากกว่าผู้อื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นการฟื้นตื่นเร็วก็ย่อมเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้ว และในกรณีที่คนเหล่านี้ฟื้นตื่นขึ้นมาสำเร็จ พลังในเรือนจำก็จะข้ามกระโดดไปอีกขั้น ดูแลพวกเขาให้ดีๆ ถ้าปรับตัวได้ก็ให้พวกเขาออกไปล่าซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ จะทำให้พวกเขาได้ฟื้นตื่นเร็วยิ่งขึ้น เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า นอกเหนือจากนี้ ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ก็ได้รับการพักผ่อนที่มากพอแล้ว ผมขอแนะนำให้ผู้รอดชีวิตทั้งเก่าและใหม่ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เริ่มออกไปหาวัตถุดิบด้วยตัวเอง ล่าซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ประการแรก จะต้องเตรียมวัตถุดิบและอาวุธให้มากพอ เพื่อต่อกรกับเพศภัยในครั้งต่อไป ประการที่สอง ต้องสามารถกำจัดซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เพิ่มจำนวนขึ้นมาใหม่ในละแวกนี้ เพื่อรักษาความปลอดภัย แต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของผมคือการฝึกทหาร ผู้รอดชีวิตที่มาใหม่เหล่านี้อ่อนแอมากเกินไป จำเป็นจะต้องให้คนเก่าเหล่านั้นนำพาพวกเขา ผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเหมือนเมื่อวันนั้นอีกแล้ว สงครามภายในเรือนจำวันนั้นทำให้มีการสูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งนั้นกลับเป็นเพราะตัวเองที่ทำให้เกิดขึ้น ดังนั้นตอนนี้ ในเมื่อผู้รอดชีวิตเหล่านี้สงบลงได้ในระยะเวลาหนึ่งแล้ว ฮวางซางจึงคิดว่าจะให้ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ไปพบกับเลือดและการต่อสู้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก ดี เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง หลิวชิงก็เกิดอาการลังเลเล็กน้อย คนเก่าเหล่านั้นก็ดี แต่คนใหม่เหล่านี้ จะให้พวกเขาออกไปหาวัตถุดิบและฆ่าซอมบี้ เกรงว่าพวกเขาจะไม่มีความกล้าหาญจนอาจเกิดเรื่องทะเลาะกัน ก็ให้พวกเขาทะเลาะกัน ในตาของฮวางซางฉายแววเย็นชาออกมา ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า หลังจากนั้นก็ไล่คนที่ก่อเรื่องออกไป ให้พวกเขาไปทำภารกิจเพิ่มเป็นสองเท่า ไม่สำเร็จก็ไม่ต้องกลับมา ทุกคนเป็นคน ล้วนมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล คนเก่าคนแก่เหล่านี้ก็ต้องสู้เป็นสู้ตายเหมือนกัน แล้วพวกเขาจะเอาแค่เก็บเกี่ยวความสำเร็จของผู้อื่นอย่างนั้นหรอ คนจะรวยหรือจะจน ก็ล้วนแล้วแต่เท่าเทียมกัน ตอนนี้ยังโอเค แต่ถ้าปล่อยให้คนใหม่ทำตามอำเภอใจ คนเก่าเหล่านั้นก็จะเกิดอาการไม่พอใจขึ้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ฮวางซางก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า ผมรู้ว่าวิธีการนี้อาจจะทำให้มีคนตาย แต่ตายตอนนี้ก็ดีกว่าจะลากอีกหลายสิบคนให้ตายในอนาคต ทุกคนอยากมีชีวิตรอด ดังนั้น การเสียสละก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เซรุ่มไวรัสก็อยู่ในมือของพวกเราแล้ว อีกทั้งในตอนที่คนใหม่เหล่านี้ปฏิบัติภารกิจ ก็จะมีคนเก่านำทางไปด้วย ผมเชื่อว่าแบบนี้ การบาดเจ็บล้มตายย่อมลดน้อยลงอย่างแน่นอน หรือเป็นไปได้ว่า อาจจะเกิดสถานการณ์ที่มีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นศูนย์เลยก็ได้ อย่าลืมว่าซอมบี้ในบริเวณเรือนจำได้ถูกกำจัดไปรอบหนึ่งแล้ว ถึงมีเพิ่มขึ้นมาก็ไม่มากมายอะไรนัก ถ้าความยากลำบากเล็กน้อยนี้ยังไม่สามารถเอาชนะได้ งั้นพวกเขาก็คงจะมีชีวิตรอดถึงแค่วันนี้ ไม่ช้าก็เร็วต้องตายด้วยน้ำมือของซอมบี้อยู่ดี หวางซางไม่ใช่คนเลือดเย็น แต่เขากลับเป็นคนใจเย็นด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่ผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน เขาย่อมเข้าใจว่า อะไรที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องเสียสละมากกว่าคนไหนๆ อืม ที่ได้พูดก็ไม่ผิด ได้ ฉันจะไปจัดการให้ วางใจเถอะ เรื่องนี้ฉันจัดการได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว เมื่อนึกถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครั้งแรกในสงครามนองเลือดของเรือนจำ หลิวชิงก็มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันใด หลังจากนั้นก็พยักหน้าแล้วหมุนตัวเดินจากไป เริ่มจัดการเรื่องนี้ทันที <sighs> เมื่อเห็นหลิวชิงจากไปแล้วหวางซางก็ถอนหายใจยาวๆออกมา หลังจากนั้นก็หลับตาทั้งสองข้างนั่งขัดสมาธิเริ่มบำเพ็ญเคล็ดลับต่อ ตอนนี้เรื่องสับสนวุ่นวายภายในเรือนจำก็มีหลิวชิงคนเจนโลกคนนี้เข้ามาจัดการแล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวล ดังนั้นเขายิ่งต้องเร่งเวลาในการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ไม่ว่าคนธรรมดาเหล่านี้ หรือว่าผู้มีพลังเหนือมนุษย์เหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องเตรียมตัวเพื่อรับมือกับเพศภัยครั้งต่อไปที่จะมาถึงในอีกครึ่งเดือน เพียงแต่ไม่รู้ว่าเพศภัยนั้นคืออะไร แล้วนำพาหายนะอะไรมาสู่พวกเขา